ทีเด็ดสปอร์ตกูรูขอเสนอ แฮรี่ เคน เฮอริเคน พายุไม่เคยน่ากลัว ชายคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกอาร์เซนอลบอกว่าเขาไม่ดีพอ จนต้องย้ายออกมาอยู่กับทีมคู่ปรับร่วมเมือง เขาใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ หยุดทุกคำสบประมาท แสดงผลงานในสนามให้เห็นมากกว่าการพูดออกสื่อ ฝึกซ้อมอย่างหนัก ขัดเกลาฝีเท้าของตัวเองอย่างพากเพียร จนตอนนี้ทุกคนต่างต้องยอมรับนะครับ ว่าเขาเป็นกองหน้าตัวเป้าที่มีความน่ากลัวอีกหนึ่งคนของลีก และทีมชาติอังกฤษ และยังมีทักษะการครองบอลขั้นสูง พร้อมพละกำลังการปะทะที่ไม่เป็นรองใคร การจบสกอร์ที่คมกริบดังดาบคันตนะของญี่ปุ่น การหาพื้นที่ว่างให้ตัวเองดีราวกับมี Google Map สายตาการหนีตัวประกบดีราวกับนกเหยี่ยว ทักษะเหล่านี้ไม่ได้มีมาง่ายๆ ต้องผ่านการฝึกอย่างหนักและเข้มข้น เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าชายคนนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง แต่สิ่งที่เขาทำในสนามนั้นได้เป็นคำตอบของทุกคำถามแล้ว และยังมีอีกหลายครั้งที่เราเห็นเขาลงมาช่วยกองหลังล้วงบอล และอีกหลายครั้งที่เราเห็นเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงช่วยเกมรับ และเติมเกมบุกได้อย่างดีเยี่ยม และยังมีอีกหลายเหตุการณ์หลายครั้งที่เราเห็นกัปตันทีมของไก่เดือยทองคนนี้ ทุ่มเทเพื่อทีมมากกว่าตนเอง แม้จะไม่เคยได้แชมป์มากมาย แต่เขาก็จงรักภักดีกับสโมสรที่ปลุกปั้นเขามา และไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนเล่นตำแหน่งใดในสนาม เฮอริเคนลูกนี้ก็พร้อมจะพัดถล่มประตูให้ทีมตลอดเวลา แต่ขึ้นชื่อว่าพายุไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่อยู่แล้ว ยิ่งตอนนี้มีข่าวว่าทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ความสนใจในตัวเขาเป็นพิเศษ และพร้อมทุ่มเงินล่าตัวแบบมหาศาล แฟนบอลของไก่เดือยทองก็ได้แต่หวังให้พายุลูกนี้พัดพาอยู่ในถิ่นเดิม ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม แต่ให้ตระหนักไว้อย่างหนึ่งนะครับ ว่าพายุไม่เคยน่ากลัว แฮร์รี่ เคน เฮอริเคน แห่งถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม ก่อนจะปิดคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราทีเด็ดสปอร์ตกูรูด้วยนะครับ